จะเด้าท่าไหนนี่ โรงเรียนไหนนี่คือมาเดาไปเจอเมื่อยแท้
อ่าขออนุญาตนะครับ ถามโรงเรียนถัดไป เธอเด้าเอามาแต่ไหน
อ่ะเธอเดาเอามาแต่ไหน เธอคือเดาเป็นตะเมื่อยแท้โรงเรียนอาเสือหลายนี่เองค่ะ ไหนเดาให้ครูใหม่สิแม่ครูไม่ให้เกรดสี่เธอเดาท่าไหนเดาให้ครูดูหน่อยเนี่ยเดาเป็นตะย่านเดี๋ยวสายผ่านนะ
มีเด้าเป็นตะย่านกับเด้าเป็นตะมีแหง
อันนี้เดาเป็นตะย่านบอกเดาเป็นตะบ่มีแห้งนั่นนี่
แต่ถาภูมิกับลูกเสือเด้าเป็นตะเมอย
เมื่อยเพราะว่าเฒ่าแล้ว
ฉีดยาคลายเส้นมาเลยได้นี่ครับ
หมายพี่เด่นว่าเศร้าเป็นหยัง
เส้นกระตุกครับ
โรงเรียนใดคะ แกงทองคำเธอเด้าท่าไหน โอ้ยังอุ่นอยู่เลย อ่ะ แกงทองคำประกาศศาสตร์ขอเสียงหน่อยค่ะประกาศเสือหลายขอเสียงหน่อยค่ะ สูสีสูสี
อาเธอร์บอกว่ายอมไม่ได้ครับ นี่คือหน้าตาของชุมชนบ้านทรายใหญ่ ขอเสียงให้อาเธอร์หน่อยครับ
อาเด้าท่าไหนคะ
นี่ นี่ นี่
ช้าๆแต่เน้น
เออนะครับ เด้าสามครั้งนึกถึงพระคุณพระรัตนตรัย
โอ้แปน อันนี้ก็แปนเอิดเติด.